เริ่มต้นการใช้งานเครื่อง Pello ปุ่มเปิดปิดอยู่ทางด้านขวามือด้านข้าง ตัวเครื่องประกอบด้วย 2 ส่วนได้แก่หน้าจอ LCD และปุ่มควบคุมคอนโซลคีย์บอร์ด เนื่องจากเครื่องรุ่นนี้เป็นแบบ 1.5 Channel จะสังเกตเห็นว่าในส่วนของด้านซ้ายมือจะเป็นตัวควบคุมการปล่อยเสียง stimulus และทางด้านขวามือ Channel 2 จะเป็นการควบคุมเสียง masking เรามาดูในส่วนของหน้าจอ Display LCD กันบ้าง หน้าจอขนาดนี้เป็นหน้าจอที่เมื่อเริ่มเปิดเครื่องขึ้นมา โดยจะแบ่งเป็นส่วนๆดังนี้ ในส่วนของตารางสี่เหลี่ยมด้านบนทั้งหมด จะบ่งบอกถึงว่าปัจจุบันตอนนี้เครื่องได้ตั้งการตรวจเป็นแบบไหนบ้าง เช่น Channel 1 ตอนนี้มีความดังอยู่ที่ 40 เดซิเบล กำลังปล่อยเสียง Pure Tone ที่หูข้างขวาโดยผ่าน transducer headphone ตรงกลางโดยใช้ความถี่ 1,000 เฮิรตซ์และสัญญาณ noise รบกวนที่ Channel 2 เป็นแบบ Narrowband Noise ที่หูข้างซ้าย ปล่อยที่ headphone เช่นกัน บรรทัดถัดมาจะมีการบอกถึงค่า PTA ทั้งในส่วนของ Air และ Bone ถัดมาจะเป็นตาราง Audiogram ทั้งหูข้างซ้ายและข้างขวา ส่วน menu bar ข้างล่างสุด จะควบคุมโดยใช้คีย์ลูกศรในการเลื่อน อย่างเช่นเราเลือกที่ Signal ก็สามารถที่จะตั้งได้ว่าจะเป็นเสียง Stimulus แบบไหน เช่น เสียงต่อเนื่อง Steady หรือ FM หรือเป็นแบบ Pulse เป็นต้น ถัดมาจะเป็นการควบคุมการหมุนของปุ่ม dB ว่าจะให้ขึ้นทีละเท่าไหร่กี่เดซิเบล อย่างตรงนี้ให้เลื่อนขึ้นทีละ 5 เดซิเบล เป็นต้น